วิธีขอขมาพ่อแม่ที่ถูกต้อง ทำก่อนสิ้นปี ชีวิตติดขัดจะดีขึ้น ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้ว ก่อนสิ้นปี สิ่งที่ทุกคนควรทำคือการขอขมาพ่อแม่ ซึ่งวิธีขอขมาพ่อแม่ โดยหลวงพ่อจรัญได้แนะนำวิธีเอาไว้ วิธีล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล ทำแล้วชีวิตดีขึ้นทันตา สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ 1. ซองใส่ปัจจัยให้พ่อแม่ ถือเป็นการซื้อชีวิตใหม่จากบุพการี 2. พานธูปเทียนแพและพวงมาลัย ที่มีดอกมะลิในพวงมาลัยหนึ่งพวง 3. ชุดใหม่ให้พ่อแม่ นิยมเป็นชุดนอน และอาหารที่ท่านโปรด 4. ผ้าเช็ดมือผืนใหม่ 5. ผ้าขาวดิบ 6. ถาดใส่ของ วางทับด้วยผ้าขาวดิบ 7. กะละมังใบใหม่ ใส่น้ำอุ่น ลอยน้ำด้วยดอกมะลิ หรืออาจจะเป็นน้ำใส่น้ำอบน้ำหอม ขั้นตอนการประกอบพิธีล้างเท้าขอขมาพ่อแม่ 1. ก่อนเริ่มพิธี ให้อธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยกล่าวตามนี้ องค์พระพุทธเจ้า ลูกชื่อ นามสกุล วันนี้ลูกตั้งใจจะมาขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอพระองค์ทรงบันดาลให้ลูกทำสิ่งนี้สำเร็จเสร็จสิ้น โดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ แม่ซื้อ เทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา แม่พระพาย แม่พระเพลิง วันนี้ เวลานี้ ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ได้ตั้งใจที่จะทำพิธีขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ 2. จากนั้นพาพ่อกับแม่มานั่งบนเก้าอี้ หรือโซฟา ส่วนตัวเราก็นั่งกับพื้น 3. จับเท้าท่านมาล้างในกะละมังน้ำอุ่นที่เราได้เตรียมเอาไว้ แล้วก็พูดถึงสิ่งต่างๆ ที่ทำไว้กับท่าน ทั้งกายก็ดี วาจาก็ดี ใจก็ดี ที่ลูกได้กระทำล่วงเกิน หรือทำให้พ่อแม่ไม่สบายใจ ลูกกราบขออโหสิกรรมในสิ่งเหล่านั้นด้วย 4. เมื่อล้างสะอาดและขอขมาพ่อแม่เสร็จแล้ว ให้นำเท้าท่านมาวางบนขาเรา ซึ่งมีผ้าเช็ดทำความสะอาดให้แห้ง 5. อย่าเพิ่งให้เท้าท่านถูกพื้น ให้วางบนขาของเราก่อน และอธิษฐานจิต พร้อมพูดบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกครั้งว่า พระแม่ธรณีเจ้าขา พระแม่คงคาเจ้าขา แม่พระพายเจ้าขา แม่พระเพิงเจ้าขา ข้ามาขอขมาลาโทษ ขอเป็นทิพยญาณ นำความดีและกุศลผลบุญที่ลูกได้ทำในครั้งนี้ ไปบอกปู่ยมราช และนายนิติยบาลให้ด้วย ให้ช่วยจดบันทึกคุณงามความดีครั้งนี้ ที่ผ่านมาลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ข้าขอรับใช้กรรม แต่หลังจากนี้ไป ลูกกราบขอชีวิตใหม่จากบุพการี แล้วกราบขอขมาท่าน 6. จากนั้นก็มอบผ่านธูปเทียนแพกับท่าน แล้วก็พูดว่า ลูกขอขมา ขออโหสิกรรม ขอชีวิตใหม่ที่ดีให้ลูกด้วยนะครับ ท่านก็จะพูดให้ศีลให้พร ให้ชีวิตใหม่กับเรา 7. สุดท้ายให้อธิษฐานจิตอีกครั้งถึงพระพุทธเจ้า ลูกชื่อ นามสกุล ขออนุโมทนาบุญจากพระพุทธเจ้า ให้สำเร็จบุญนี้ให้ลูกด้วยเทอญ ลูกขอนำบุญกุศลส่วนหนึ่ง อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามลูกมาแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ให้รับกุศลของลูก ณ บัดนี้เดี๋ยวนี้ คำกล่าวขอขมาพ่อแม่ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โย โทโส ที่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน หากนึกได้ว่าเคยทำสิ่งใดเอาไว้ เช่น เคยเถียงท่าน เคยดื้อไม่เชื่อฟัง เคยทำร้ายจิตใจท่านเรื่องใด ควรบอกให้หมด ลูกได้สำนึกแล้วในทุกกรรมนั้น ขอให้คุณพ่อและคุณแม่อโหสิกรรมให้ลูกทุกเรื่องด้วยนะครับ และตอนท้ายของการกล่าว ให้คุณพ่อคุณแม่พูดว่า ขออโหสิกรรมให้ลูกๆในทุกเรื่อง ก็เป็นอันจบพิธี อานิสงส์ของการขอขมาพ่อแม่ 1. ไม่ว่าเจออุปสรรคใดในชีวิต จะสามารถผ่านไปได้ หรือมีผู้ช่วยเหลือ 2. ได้รับโอกาสดีๆ ทั้งการงานและการเงิน หากตกงานก็จะหางานใหม่ได้ง่าย 3. ถึงคราวเคราะห์ขึ้นมา จะมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือให้แคล้วคลาด 4. มีความรักที่ดี อบอุ่น ดูแลซึ่งกันและกัน 5. ชีวิตเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรม 6. สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วจิตใจสงบได้เร็ว ลองไปทำตามกันดูนะครับ